ในสมัยพุทธกาล มีเศรษฐีนีคนหนึ่งนะ ชื่อนางกาติยานี เธอก็เป็นคนที่สนใจใฝ่ธรรม แต่ก็ไม่มีโอกาสได้พบกับ พระสงฆ์ วันหนึ่งเนี่ยเพื่อนสนิทนะคือนางกาลี มาชวนให้ นางกาติยานีเนี่ย ไปฟังธรรม ผู้ที่แสดงธรรมก็คือพระโสนะ ซึ่งเป็นบุตรของนางกาลีนะ พระโสนะนี่ท่านก็เป็น พระอรหันต์นะ แล้วก็ท่านก็ได้มีโอกาส กลับมา เยี่ยมโยมแม่ โยมแม่ก็เลยถือโอกาสนะนิมนต์แสดงธรรม กำหนดแสดงธรรมก็ ตอนกลางคืนนะเพราะว่า ผู้คนก็ว่างกันช่วงนั้น ตอนที่ พระโสนานี่ใกล้จะแสดงธรรมเนี่ยซึ่งจัดที่ มณฑลพิธีเนี่ยกลางเมืองเนี่ย นางกติยานีก็บอกให้ บ่าวเนี่ยนะ คนใช้เนี่ย ไปที่บ้าน ไปเอาประทีปมา เพื่อจุดให้เกิดความสว่าง นะใน มณฑลพิธีนะ บ่าวนี่ก็ กลับไปที่บ้าน แล้วก็รีบกลับมารายงาน ให้นางกาติยานี <coughs> ทราบ ว่า โจรเนี่ยกลุ่มหนึ่งเนี่ย มันกำลังขุดอุโมงค์ ลอดกำแพง บ้านของนางเนี่ย เพื่อไปขนเอาทรัพย์สมบัติ นางกาติยานีได้ยินเนี่ยแทนที่จะตื่นตกใจนะ ก็บอก บ่าวว่าเนี่ย โจรเนี่ยปกติมันจะขนอะไรเนี่ยมันก็ขนเอาเฉพาะสิ่งที่มีค่า คงจะไม่ขนเอาไปหมดหรอกนะ นางพูดอย่างนี้แล้วนางก็ ไม่สนใจ ฟังธรรมต่อ สักพักเนี่ยบ่าวเนี่ยร้อนใจนะ กลับไปที่บ้านของนางกาติยานีอีก ก็รีบมารายงานนางกาติยานีว่าเนี่ย ตอนนี้โจรเนี่ยมันขนทรัพย์สมบัติของนางนี่ กำลังจะหมดบ้านแล้วนะ ให้รีบกลับไป นะปกปักรักษา ทรัพย์สมบัติ ของนางเอาไว้ นางกาติยานีก็ไม่สนใจ บอกว่า โจรมาจะเอาทรัพย์ก็เอาไปเถอะ นะ ตอนนี้อย่ามารบกวน ฉันกำลังฟังธรรมเนี่ยอย่ามารบกวนฉัน โอกาสที่จะได้ฟังธรรมนี่มันหายาก ก็บอกให้บ่าวนี่เงียบๆซะ <laughs> อย่าส่งเสียงรบกวน ทั้งสองคนเนี่ยไม่รู้เลยนะว่า หัวหน้าโจรเนี่ยนะ เขาอยู่ใกล้ๆหัวหน้าโจรเนี่ยนะ เขา ตั้งใจว่ามีแผนการว่านี่ถ้าหากว่าเจ้าทรัพย์คือนางกาติยานีเนี่ยกลับไปบ้านเพื่อไปเอาทรัพย์สมบัติ ไปปกปักรักษาทรัพย์สมบัติเนี่ยโจรนี่ก็จะหัวหน้าโจรนี่ก็จะตามไปฆ่ากลางทางเลย แต่พอได้ฟังคำสนทนาของ นางกาติยานีเนี่ยกับบ่าวเนี่ย ก็ประหลาดใจนะ ว่า เอ๊ะมีคนอย่างนี้ด้วยหรือนะเนี่ย ทรัพย์สมบัตินี่ไม่สนใจ เพราะว่า สนใจธรรมะมากกว่า เรายิ่งฟังการสนทนา ก็เกิดศรัทธาเลื่อมใสนะนางกิตากาติยานี ว่านางนี่เป็นคนที่ดีนะ หัวหน้าโจรแล้วฟังแล้วเกิดเกิดความรู้สึกผิดขึ้นมา ว่าตัวเองนี่กำลังทำบาปกรรม กับผู้ที่ใฝ่ธรรมนะ ก็เลย ไปบอกลูกน้องว่า หยุดปล้นหยุดขนทรัพย์สมบัติได้แล้วเอาทรัพย์สมบัติ กลับไปคืนที่เดิม เท่านั้นไม่พอนะยังไปแสดงตัวกับนางกาติยานีว่าตัวเองเนี่ยคือหัวหน้าโจร ที่ กำลังจะปล้นทรัพย์สมบัติของนาง แต่ว่า ตอนนี้เปลี่ยนใจแล้ว เพราะว่าหนึ่งก็ศรัทธานะเลื่อมใส นะในนางกาติยานี แล้วก็สองเนี่ยสนใจว่าธรรมะนี่มัน มีค่าอย่างไรนะมันประเสริฐอย่างไรนะ นางกาติยานีเนี่ยจึง สนใจธรรมะยิ่งกว่าทรัพย์สมบัติ นะทรัพย์สมบัติจะหมดไปไม่เป็นไรนะขอให้ได้ ฟังธรรมก็แล้วกัน สุดท้ายนะ หัวหน้าโจรกับลูกน้องเนี่ย ก็ ขอบวชนะ ส่วนนางกาติยานีเนี่ย เมื่อฟังธรรมจบนะ ก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน ส่วนหัวหน้าโจรแล้วก็ลูกน้องนี่บวชแล้วนี่ ก็กลับตัวกลับใจนะ ทำความเพียรจนกระทั่งได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์นะ โจรที่บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์นี่ก็มีเยอะนะ ถึงแม้ว่าจะเคยทำชั่วมาแต่กลับตัวกลับใจนี่ก็ สามารถที่จะเข้าถึงธรรมขั้นสูงได้ ในส่วนนางกาติยานีนี่ก็น่าสนใจนะ ลองนึกภาพนะถ้าเกิดว่านางห่วงทรัพย์ แล้วกลับไป ที่บ้านเพื่อที่ได้ปกปักรักษาทรัพย์สินเงินทองตัวเองไว้ นอกจากจะไม่ได้ฟังธรรมแล้วนี่ ยังมีโอกาสที่จะเสียชีวิตด้วยก็ได้นะเพราะว่าหัวหน้าโจรนี่ก็ เตรียมมาไว้แล้วเนี่ยว่า ถ้านางกลับไปที่บ้านนี่ เขาจะฆ่านางกลางทางเลย แต่ว่านางเนี่ยนะเป็นผู้ที่มีปัญญา เห็นว่าธรรมะเนี่ยมันมีค่ามากกว่า ทรัพย์สินเงินทอง และนางก็ตัดสินใจถูกนะ ที่ฟังธรรมต่อ เพราะว่า นอกจากจะไม่เสียชีวิตเพราะถูกหัวหน้าโจร ฆ่าแล้วเนี่ย ก็ยังได้ เข้าถึงธรรมนะจนกระทั่งได้ บรรลุธรรมเป็น พระโสดาบัน เรียกว่า ได้สองต่อเลยนะคือรักษาชีวิตเอาไว้ได้ และที่สำคัญกว่านั้นคือว่าได้ มีดวงตาเห็นธรรม อันนี้ก็เป็นเรื่องของอุบาสิกานะ คนหนึ่งนะซึ่ง ภายหลังพุทธเจ้านี่ก็สรรเสริญว่าเป็นเอตทัคคะ ด้าน ศรัทธาเลื่อมใสไม่หวั่นไหว เป็นผู้ที่ เมื่อถึง จุดที่ต้องตัดสินใจว่าจะเลือก เงินหรือว่าเลือกธรรมะ นะนางเลือกธรรมะ คนแบบนี้นี่ก็ถือว่ามีน้อยนะเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าต้องเลือกระหว่างเงินกับธรรมะเนี่ย ส่วนใหญ่ก็เลือกเงินนะ ธรรมะเอาไว้ทีหลัง อย่างหลายคนนะนะ แม้จะรู้ว่าธรรมะเป็นของดีนะแต่ว่า เวลา มีมีเวลาจะปฏิบัติธรรมก็ไม่สนใจ ฉันไม่มีเวลาฉันไม่มีเวลา ฉันต้องทำงานหาเงิน ทั้งที่หลายคนนี่ก็ไม่ได้ว่ายากจน หรือว่า ต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดนะ ทรัพย์ก็มีเยอะอยู่แล้ว แต่ก็ยังอยากหาทรัพย์มากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็อ้างว่าไม่มีเวลา สำหรับธรรมะนะแต่มีเวลาสำหรับการหาเงินหาทอง คนจำนวนไม่น้อยเนี่ยนะก็ อาจจะ ไม่ได้ถึงขั้นว่า ทิ้งธรรมะ เพื่อหาเงินหาทองนะ แต่ว่าแต่ว่าเวลาที่เกิดสูญเสียทรัพย์สมบัติขึ้นมา ก็อาจจะเกิดความคับแค้น ถึงกับประกาศว่าเนี่ย ฉันอุตส่าห์ทำบุญประพฤติธรรมมา แต่ก็ยังต้องสูญเสียทรัพย์ ต่อไปนี้ฉันไม่ทำบุญละต่อไปนี้ฉันไม่ ปฏิบัติธรรมละ ธรรมะฉันไม่สนใจแล้ว อันนี้ก็เป็นอาการหนึ่งนะของคนของคนที่ เห็นทรัพย์สมบัติสำคัญกว่าธรรมะ พร้อมจะละทิ้งธรรมะได้ นะเมื่อถึงคราวที่สูญเสียทรัพย์ แล้วก็เจ็บแค้น ว่าธรรมะไม่รักษา นะบุญไม่ปกป้องนะ หรือบางทีไม่ได้เสียทรัพย์นะแต่ว่าอาจจะ เจ็บป่วยนะ ก็โกรธแค้นที่บุญไม่รักษาธรรมะไม่คุ้มครอง อันนี้เราก็ต้องระวังนะถึงแม้ว่าเออเรา คิดว่าเราสนใจธรรมะแล้ว แต่ว่าพอถึงเวลาที่ต้องเลือกนะระหว่างธรรมะ กับทรัพย์สมบัติ หลายคนก็เลือกทรัพย์สมบัติมากกว่านะธรรมะเอาไว้ทีหลัง หรือว่าบางทีก็ละทิ้งไปเลย พูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าทรัพย์กับ ธรรมะนี่มันขัดแย้งกันนะ ที่จริงมาเกื้อกูลกันได้นะ คนที่มีธรรมะเนี่ยเช่นเป็นคนที่มีความขยันหมั่นเพียรรู้จัก ประหยัดอดออม แล้วก็มีความสันโดษ อยู่เรียบง่าย คนนี้ก็มีโอกาสที่จะ เพาะเจริญนะด้วยโภคทรัพย์ได้นะ การรักษาศีลก็เหมือนกันนะศีลเนี่ยเมื่อรักษาแล้ว มันก็สมบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์ได้ อย่างที่พระสวดกันเนี่ยสีเลนะสุคติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา ศีลทำให้เกิดสุขศีลทำให้เกิดนะความเจริญในโภคทรัพย์ มันไม่ได้ขัดแย้งกัน มีธรรมะ นะก็อาจจะมีทรัพย์สินเงินทอง เพิ่มพูนขึ้น แต่แม้จะเพิ่มพูนยังไงก็ ไม่ได้ยึดติดในทรัพย์ เพราะว่ามีธรรมะ เป็นเครื่องรักษาใจ ทำให้เข้าใจความจริงสัจธรรมของชีวิต ถึงเวลาสูญเสียทรัพย์ก็ไม่โกรธแค้นไม่เศร้าโศกนะเพราะร่วมเป็นธรรมดา ขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อมีธรรมะแล้วเมื่อมีเงินทองแล้ว ก็ใช้เงินทองนั้นเพื่อการเพิ่มพูนเสริมสร้างธรรมะ เช่นมีเงินแล้วนะก็ ไม่ต้องทำงานหาเงินมากนะ เอาเวลาไปปฏิบัติธรรม เพราะว่าไม่ต้องดิ้นรนไม่เหมือนบางคนซึ่งเขา ต้องดิ้นรนทำงานหาเงินนะไม่มีเวลาปฏิบัติธรรมแต่คนที่มีเงินแล้ว ก็ใช้เงินนั้นเนี่ยเพื่อส่งเสริมให้ตัวเองได้มีโอกาสปฏิบัติธรรม หรือว่าบำเพ็ญธรรมเช่น บำเพ็ญทานบารมีบริจาคทรัพย์ นะเป็นทาน ส่งเสริมธรรมะ ด้วยทรัพย์ที่ตัวเองมีอันนี้ก็เรียกว่า ทรัพย์ มันก็ส่งเสริมธรรม ซึ่งธรรมะในที่นี้ก็คืออริยทรัพย์นั่นเองนะ และอริยทรัพย์เนี่ยมันก็ส่งเสริมทำให้ เจริญในโภคทรัพย์ได้เหมือนกัน เจริญในที่นี้ไม่ได้แปลว่าร่ำรวยนะอย่างเดียว อาจจะมีน้อยกว่าคนอื่นนะแต่ก็รู้สึกพอใจเพราะสันโดษ คนที่มีความสันโดษนี่ก็ถือว่า มีความร่ำรวยเหมือนกันนะ มีความร่ำรวย เพราะว่ามีความรู้จักพอ ถ้าไม่รู้จักพอนี่ก็จะรู้สึกว่าจนอยู่เสมอ แต่ถ้าพอเมื่อไหร่นะก็จะรู้สึกว่าตัวเองร่ำรวยนะ อ่ะแล้วก็เตรียมรับพร จิตังปฏิตังตุมหังขอให้ข้าผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วขิปปเมวะสมิชฌตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุการจารายทั้งปวงจงบำราไป สัพพโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีพายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวทานติอายุวันโนสุขังพลัง ตามสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ภาวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสทิภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านผู้เมื่อเถิด